อวสานของสิ่งทั้งปวงใกล้จะมาถึงแล้ว เพราะฉะนั้นจงมีสติสัมปชัญญะและรู้จักบังคับตนเพื่อท่านจะสามารถอธิษฐานได้ เหนือสิ่งอื่นใดจงรักซึ่งกันและกัน เพราะความรักลบล้างผิดบาปมากมายได้โดยการให้อภัย พี่น้อง ข้อความตอนนี้เป็นคำเตือนนะโดยเฉพาะในยุคของเรา เรารู้ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นสงคราม ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติตามธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นรัวๆนะคะรวมทั้งความร้อนใต้พื้นพิภพที่มันร้อนมากขึ้น เป็นเหตุทำให้ภูเขาไฟที่ต่างๆนั้นปะทุขึ้น จากที่มันไม่เคยปะทุเลยเป็นพันปีนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่พระคัมภีร์วิวรณ์เขียนไว้นะมันคือความจริงนะคะมันคือความจริงที่ มันกำลังจะเกิดขึ้นตามสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสไว้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่านี่คือสัญญาณของการอวสานที่ใกล้มาถึง เพราะนั้นเราจึงต้องมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตนะคะไม่ใช่หลงไปไม่รู้เรื่องอะไรเลยยังแบบมีความโลภยังอยู่ในโลกนี้เพื่อที่จะครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่โลกนี้มันจะไม่อยู่กับเรานานแล้วนะเพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกว่าเราต้องมีสติสัมปชัญญะในการมีชีวิตอยู่ในยุคสุดท้ายนี้นะคะหมายความว่าเราจะไม่อยู่เพื่อตัวเองไม่อยู่เพื่อจะสร้างอะไรเพื่อตัวเองต่อไปแล้วนะเพราะว่ามันจะอยู่อีกไม่นานแต่ พระเจ้าบอกว่าให้เราอธิษฐานนะคะอธิษฐานเผื่อวันเวลานะว่า อธิษฐานที่เราจะเป็นผู้ที่ถูกพระเยซูรับไปอธิษฐานที่พระเจ้าจะช่วยเราในการที่จะเตรียมชีวิตของเรานั้นให้พร้อมเป็นผู้ที่ดีพร้อมรอบคอบใช้การได้แล้วถ้าเราเนี่ยยังมีความเกลียดคนอื่นหรือในหัวใจของเรายังไม่ถูกต้องกับพระเจ้าหรือเรายังดำเนินชีวิตที่อยู่ในความบาปพระเจ้าก็บอกว่าให้เราน่ะรักกันซึ่งกันและกันหมายความว่ายอมให้อภัยนะคะคนที่ทำให้เราเจ็บปวดคนที่ทำบาดแผลให้กับเราคนที่เราโกรธมาเป็น 20-30 ปีแล้วยังไม่สามารถให้อภัยได้พี่น้องพระเจ้ากำลังบอกเราว่าวันสุดท้ายมันใกล้เข้ามาแล้วเราไม่รู้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่นะคะอย่าตายจากกันโดยที่ไม่ได้ขอโทษกันไม่ได้ยกโทษให้อภัยเพราะว่า สิ่งนั้นจะเป็นบาปที่ติดตามเราไปนะแล้วแถมคือเราอาจจะไม่ได้ถูกรับไปด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าสาวที่บริสุทธิ์ที่เตรียมพร้อมนะคะการที่จะเป็นคนที่บริสุทธิ์เตรียมพร้อมนั้นพี่น้องเราจะต้องเชื่อฟังพระเจ้า 100% ไม่มีท่าทีความบาปอยู่ในชีวิตของเราอีกเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉลาดคือเราควรถามพระเจ้าว่าพระเจ้าพระองค์กำลังจะเสด็จกลับมารับพวกเราไปแล้วลูกยังมีอะไรอีกบ้างที่ลูกยังไม่พร้อมลูกยังมี ชีวิตด้านไหนบ้างที่ลูกยังทำบาปต่อพระเจ้าหรือทำบาปต่อคนอื่นขอพระเจ้าสำแดงขอพระเจ้าสำแดงให้ลูกได้เห็นความผิดบาปเหล่านั้นสิ่งที่มันยังซ่อนอยู่ในชีวิตของลูกเพื่อลูกนั้นจะเคลียร์มันออกแล้วก็ทำชีวิตให้มันถูกต้องกับพระเจ้านะคะนี่คือสติปัญญาที่เราควรมีในเวลานี้พี่น้องนะคะไม่ใช่ไปหลงรักสิ่งที่เป็นทางโลกวิ่งแสวงหาสิ่งที่เป็นของโลกอยู่นั่นแหละนะคะ แต่วินาทีนี้เป็นวินาทีที่เราต้องมีสติปัญญาและเตรียมพร้อมชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรานะคะเพราะว่าเมื่อโลกนี้อวสานมันจะไม่มีสิ่งใดหลงเหลืออยู่เลยนะคะนอกจากจิตวิญญาณของเรา แล้วถ้าชีวิตของเราดีพร้อมและเป็นเจ้าสาวที่เตรียมพร้อมสำหรับพระเยซูก่อนที่โลกนี้จะอวสานพระเยซูก็ทรงรับเราขึ้นไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องอยู่ในช่วงเวลาที่มันยากลำบากมากๆไม่ว่าสงครามที่จะเพิ่มขึ้นนะคะโรคภัยไข้เจ็บหรือสงครามนิวเคลียร์ต่างๆนะซึ่งทำให้โลกนี้อยู่แทบไม่ได้นะคะหรือความร้อนที่มันจะมากขึ้นมากขึ้นนะคะเขาบอกว่าถ้าความร้อนของโลกนี้ไม่มีอะไรหยุดยั้งมันนะคะมันจะร้อนขึ้นอีก12ปีเนี่ยก็คือไม่สามารถจะมีใครที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้นะคะนั่นหมายความว่า พระเยซูจะต้องเสด็จมาก่อนหน้านั้นนะคะเพราะฉะนั้นอวสานของโลกใกล้อีกมาแล้วนะคะใกล้เข้ามาอีกแล้วเพราะฉะนั้น พี่น้องข้าพเจ้าอธิษฐานนะว่าขอพระเจ้าเปิดตาใจของเราทุกคนแล้วก็คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าด้วยขอพระเจ้าสำแดงให้พวกเขานั้นมีสติปัญญาที่จะมีวิจารณญาณและมีการใคร่ครวญว่าสิ่งต่างๆที่ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นเพื่อที่พระองค์นั้นจะทรงปรับเปลี่ยนโลกนี้ใหม่ให้เป็นแบบของพระองค์แต่ก่อนที่มันจะถูกปรับเปลี่ยนนั้นพระองค์จะต้องทำลายสิ่งเก่าๆก่อนเพราะฉะนั้นเราขอที่พระเจ้านั้นจะทรงเปิดตาเปิดใจของผู้เชื่อและผู้ที่ยังไม่เชื่อนั้นให้พวกเขากลับใจแล้วหันมารู้จักพระเจ้าหันมาที่จะมอบชีวิตของพวกเขาไว้กับพระเจ้าส่วนผู้เชื่อนั้นจะดำเนินชีวิตที่ถูกต้องและชอบธรรมและจะไม่ดำเนินชีวิตในความบาปถ้าหากมีความบาปอยู่ในชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นบาปใดก็ตามขอพระเจ้าช่วยให้พวกเขากลับใจขอพระเจ้าสำแดงความบาปที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของพวกเขาพระองค์เจ้าค่ะเพื่อพวกเขานั้นจะสามารถเปลี่ยนแปลงและกลับใจได้เพื่อพวกเขาจะมีชีวิตที่พร้อมในวันที่พระเยซูเสด็จมาแล้วเราทั้งหลายจะเป็นผู้ที่ถูกรับไปพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานพระเจ้าอวยพรอยู่เหนือพี่น้องทุกคนพระเจ้าที่พระองค์จะทรงให้เขานั้นได้เห็นความสว่างและความจริงของพระเจ้าในขณะที่เราอยู่ในโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะ ที่เราจะเห็นความจริงของพระองค์เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้หน้าฉากที่เกิดขึ้นแล้วด้านหลังคืออะไรขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะสำแดงให้กับผู้เชื่อของพระองค์ได้เห็นพระเจ้าเพื่อเราจะรู้ว่าโอ้ มารซาตานกำลังทำงานของพวกมันอย่างหนักพระองค์เจ้าค่ะที่มันจะครอบครองในยุคสุดท้ายนี้พระเจ้า พระเจ้าลูกอธิษฐานพระเจ้าอวยพรอยู่เหนือพี่น้องของลูกทุกคนพระเจ้าที่เราจะหลุดพ้นจากระบบของโลกนี้ เราอยู่ในโลกนี้แต่เราจะไม่รักโลกนี้พระเจ้า แต่เราจะเตรียมตัวสำหรับแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า เราจะเตรียมตัวสำหรับการเสด็จกลับมาของพระองค์พระเจ้าลูกอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า และอวยพรอยู่เหนือพี่น้องทุกคนที่พวกเขาจะเข้าใจในสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ